ทีเด็ดหน่อยคืนนี้พี่จะสวนแล้วแต่พ่อมึงเนี่ยพี่จะสวนนะ สวนรักอะ ไหนมึงอะมึงชอบไม่ใช่หรอ ลิเวอร์พูลอะเมื่อวานเนี่ย เอาตัวอะไรดีวะ เอาเกมอะไรอะน้อง นายรุพลเอาเกมอะไรที่ดิวเอาเกมอะไรน้อง เฮ้ยไททันมีด้วยวะ ขอลองเล่นไททันดิ Attack on Titan มันเล่นไงวะเนี่ย ขอลองดูกันนะ สมัยนี้ต้องเกมแว้นรถ ใช่เหรออิทธิกรมึงรู้ได้ไงน้อง อันไหนเนี่ย แล้วกูเล่นยังไงเนี่ย ให้กูกดไหนเนี่ย อันไหนวะกดอันไหนวะกูทำไม่เป็นว่ะไอ้เฮีย ขอลองก่อนเด้อ ไททันโคราชวิ่งแก้ผ้าผ่านกล้องนี่มาเกมนี้ เฮ้ยเจอไททันวิปริตว่ะ ฆ่าไงวะ ปล่อยใยยังไงวะ เฮ้ย เจอไททันหัวโปก โอ้ยไอ้เหี้ยอย่างยากเลยเล่นเหี้ยไงนะ มันนี่ดิไอ้ไททันหัวโปก เออ มันมาแล้วไอ้เหี้ยมันมากันเยอะจังวะ มาดิ เขาบอกให้ตัดท้ายกระดอมัน ให้ตัดที่คอมันเหรอคอมันทำไมอ่ะมันจะตัดที่ตา เฮ้ยโดนกระดอมันเฮ้ย ทำไมตัวอื่นเนี่ยวะตัวนี้มันกากแม่งมาหาผมทั้งบ้านเลยเนี่ย เฮ้ยผมฟันไม่ได้ มันต้องฟันยังไงวะ เล็งไปที่ลูกตาเหรอ เฮ้ยผมฟันไม่ได้ เฮ้ยไอ้นี่หมดไอ้เหี้ยอันนี้สนามผมหมดว่ะผมทำยังไงอะดาบผมหมดว่ะผมไปเติมแก๊สก่อน ดาบผมหมดว่ะ ดาบผมหมดผมทำยังไงอะ ดาบหักทำยังไงอะ ดาบผมหักทำยังไง เฮ้ยไม่ต้องมีใครตอบกูหรอก เข้าไปในเมืองเหรอโอเค เราดาบในวังก่อน สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับน้อง สตรีมอยู่ครับ
8 กุมภานี้ขอไวริสสตาร์ทาวฟรีได้ไหมครับ
ได้ครับทิติวุฒิ
ไม่เลื่อนเล่นเป็น
ได้ครับน้องได้เดี๋ยวพี่เอาให้ ไหนเอาดาบตรงไหนวะ เข้าเมืองได้แล้วเหรอ เข้าเมืองได้แล้วเหรอครับ โอเคถ้าเข้าเมืองได้ผมออกก่อน กด R อ๋อกด R หนังโกโกวาสนุกมากครับพี่มาลีโอเคครับน้อง ยังดูมาแล้วเหรอ
ครับลุงสวัสดีครับ ผมไม่มีรถครับลุงรอพี่มารับ
เฮ้ยหน่วงแหลกเลยว่ะ
มีรถพี่ตอนรถไฟครับ
เอ้า เฮ้ย หน่วงนะแหลกนะ
ผมติดรถไปด้วย
ค้าง เห็นจอค้างปะ ค้างเลย
จะไม่หยุดกูได้ถ้าคิดจะคันควายใส่มึงจำเอาไว้กูตอนเตะ ไม่ว่าจะทำอะไรยังไงกูเชื่อแค่ใจตัวเองเส้นทางที่พวกมึงเดินถ้าเทียบกับกูมึงคนละเลนชะตามันคงลิขิตให้กูเป็นคิงในไฟเองมึงจำเอาไว้กูตอนเตะ ไม่ว่าจะทำอะไรยังไงกูเชื่อแค่ใจตัวเองเส้นทางที่พวกมึงเดินถ้าเทียบกับกูมึงคนละเลนชะตามันคงลิขิต